นะครับ เราก็นำไข่ที่เราต้มนะครับมาทอดเลยนะครับ วันนี้เราจะทำไข่ลูกเขยนะครับอ่า วันนี้ผมต้มแบบนี้นะครับ ต้มแล้วนะอ่าลงทอดนะครับ ก็ต้มไข่ต้มไข่เสร็จนะเราก็มาทอดแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราทอดให้หนังมันกรอบนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราไปทำเมนู เราไปไปทำเป็นส่วนเมนูของ ไข่ลูกเขยนะครับวันนี้ นะเดี๋ยวเราเอาไปทำไข่ลูกเขยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทอดพริกนิดนึงนะครับเอาไว้ใส่กับ นี่แบบนี้นะครับ ไว้ใส่กับไข่ลูกเขยนะครับ แค่นี้แหละนะ อ่านะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำไข่ลูกเขยนะครับอันนี้ไข่ที่ผมต้มจากเครื่อง ต้มไข่นะครับอ่าได้แบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมเอาไปทอดนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการการทอดได้เลยนะครับแล้วก็พอทอดเสร็จปั๊บก็เอาตัวนี้นะครับมาผ่าครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับนี่ผ่าให้ได้แบบนี้นะ ทอดให้ได้เป็นสีเหลืองทองก็ อืมแบบนี้นะ ใครจะทำเป็นลูกเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะผ่าไข่ให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะอ่าผมจะทำแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้ ครึ่งหนึ่งนะครับ อืม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ตั้งกระทะไว้แล้วนะ แบบนี้เลยนะครับ ทำง่ายๆนะครับสำหรับไข่ลูกเขยนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการทำไข่ลูกเขยวันนี้นะง่ายมากนะอ่าขอให้มีส่วนผสมแค่ สามสี่ อย่างก็สามารถทำได้แล้วนะครับ อ่าเห็นไหม ผมจะใส่น้ำมันนะครับประมาณสักสองหรือสามช้อนโต๊ะนะครับ กะเอาก็ได้นะครับนี่เราทำกินน้ำมันก็แล้วแต่เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับพอน้ำมันร้อน นะพอน้ำมันร้อนนะครับเราจะ ใส่ตัวหอมแดงลงเจียวนะครับ ถ้าเจียวแบบนี้มันจะหอมนะครับถ้าคุณไม่เจียวแบบนี้คุณเอาไปทอดแยกต่างหากก็ได้นะครับแล้วค่อยมาผสมก็ได้นะแต่ผมจะเจียวแบบนี้นะครับเพื่อความหอมของมันเนาะ อืม ทำง่ายๆนะครับสำหรับไข่ลูกเขยนะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับเพราะว่า มันก็ไม่เผ็ดเนาะแต่วันนี้ผมก็ผู้ใหญ่กินนะครับผมก็จะใส่พริก ทอดลงไปด้วยนะวันนี้นะ เครื่องปรุงมันก็มีไม่ยากนะครับมีไม่มากเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับ อือหือ เจียวหอมแดงให้หอมนะ ถ้ามีเวลาก็เจียวให้มันเหลืองเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะ อ่ะ ผมก็จะได้เอาประมาณขนาดนี้แล้วนะครับให้มีความหอมของหอมเจียวถ้ามีเวลาก็เจียวให้มันแบบเหลืองทองนะครับอันนี้เป็นกระทะไฟฟ้านี่ค่อนข้างอุณหภูมินี่ค่อนข้างจะต่อต้านยากนิดนึงนะครับว่ามันจะทำยังไงบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับผมใส่น้ำตาลปี๊บนะ พอดีผมจะไปละลายมานะน้ำตาลปี๊บประมาณ สอง สาม สี่ ห้าช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลปี๊บ หลังจากนั้นนะครับผมใส่น้ำตา น้ำมะขามเปียกนะครับประมาณ ผมใส่น้ำมะขามเปียกอยู่สามช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ สามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ตับเกลือนะครับนิดหน่อยนะ อันนี้เราก็เคี่ยวให้มัน ให้มันเอ่อ เหนียวนิดนึงนะแล้วค่อยผสมลงไปในไข่นะครับ เห็นไหมแบบนี้นะครับ ก็ให้รอให้มันเหนียวกว่านี้อีกนิดนึงนะการสังเกตง่ายผมที่เคยบอกแล้วนะครับว่าก็ให้สังเกตกับฟองน้ำตาลนะครับ ผมจะชิมนิดนึงนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะรสชาติสามารถ ปรุงปรุงเพิ่มได้ตามชอบนะครับ อืมรสชาตินี้ออกเปรี้ยวออกเค็มแล้วนะครับ ออกเปรี้ยวออกเค็มออกหวานนิดๆนะโอเค ออกเปรี้ยวออกเค็มออกหวานเลยนะครับ รสชาติออกเปรี้ยวออกเค็มออกหวานนะ จะผ่าไข่ให้มันเรียบร้อยก่อนนะ ผมจะผ่าไข่ให้มันได้ แบบนี้นะ เห็นไหมครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับเสน่ห์เห็นไหมสังเกตฟองน้ำตาลนะอ่าแบบนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนานกว่านี้มันจะ มันจะ มันจะอันนี้เกินไปนะครับเดี๋ยวนานนี้มันจะเหนียวจนเกินไปนะครับผมก็จะชอบแบบนี้นะไม่ให้เหนียวจนเกินไปนะหลังจากนั้นนะครับนี่เห็นไหมเอาไข่นี้ใส่ได้เลยนะครับ นี่ผมทำอยู่สองแบบนะครับนี่ แบบนี้ก็ได้เลยนะครับนี่ ง่ายมากนะอันนี้คุณจะใส่แบบผมก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือจะเอาราดก็ได้นะแล้วแต่แต่ผมจะทำแบบนี้นะครับเออ เห็นไหมครับ อืม นะฮะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ ไข่ลูกเขยนะครับวันนี้เห็นไหม นี่ แบบนี้เลยนะครับน่ากินมากเห็นไหมรสชาตินะ นะฟองน้ำตาลก็อย่าให้มันเหนียวจนเกินไปนะครับนี่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครชอบเหนียวกว่านี้ก็ทำให้มันเหนียวกว่านี้ได้นะถ้าใครไม่ชอบก็ให้ได้ขนาดนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมทำอยู่ให้ดูอยู่สองแบบนะครับแบบนี้นะแล้วก็แบบนี้หลังจากนั้นนะครับเห็นไหมพริกที่ผมทอดไว้นะคุณก็สามารถเอาโรยตกแต่งได้เลยนะครับแล้วแต่นะอันนี้ผมก็ ผู้ใหญ่กินนะถ้าเป็นเด็กกินทำให้เด็กกินก็ไม่ต้องใส่นะครับ เห็นไหมครับอันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูไข่ลูกเขยนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับชอบกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ